สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ คันนี้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ก็มาดูคันนี้ได้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ สลักปุ้งกีก็ทำให้นะครับ ซีลกระบอกเก็บงานให้นะครับ แล้วก็หลายอย่างนะครับที่ทำให้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ มาลองตักดินดู มาลองระบบดูได้นะครับนี่คันนี้เป็นซูเปอร์นะครับซูเปอร์เวนสิบสองนะครับคันนี้นะครับ ราคาเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งล้านเท่าไหร่วะ คันนี้หนึ่งล้าน น่าจะหนึ่งล้านสองแสนบาทนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ น่าคันนี้น่าจะหนึ่งล้านสองแสนบาทนะนี่ครับ เก็บงานให้หลายอย่างนะครับ หลายจุดเลยนะครับ ใครหาไปใช้งานนะครับ นะครับ ทำสีเป็นซูเปอร์นะครับ แต่ว่าติดกราฟิกซูเปอร์เอ็กนะครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ สีสันก็ไฟก็เดี๋ยวเหลือไฟนะครับ ยังไม่ติดอีกประมาณสองดวงนะครับ เอหนึ่งสองสามดวงนะครับจะเก็บงานให้นะครับ นี่อาจจะดังหน่อยนะครับจาระบีไม่ได้อัด อันนี้นะครับ อันนี้ฟิล์มสวยนะครับ ฟิล์มสวยเลยนะครับ เจ้าของเดิมทำการ์ดเป็นเหมือน เอ็กซ์ เอ็ม นะครับนี่ ไอ้กันล้อแบะนะครับ สภาพทำการ์ดให้เหมือน เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ กันล้อแบะนะครับ ดีเลย เดี๋ยวเก็บงานให้แล้วครับ ระบบแอร์ก็ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เก็บงานให้ใหม่หมดนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ใครหาอยู่
พี่กดใต้ท้องพี่กดเลยดูใต้ท้อง
เอกเอก นี่ครับเป็นช่างนะครับนี่ ช่างใหญ่ไปทำอู่นะครับมาเช็คดูนะครับ ว่ามีอาการรั่วซึมตรงไหนไหมนะครับ มีสายไหนรั่วซึมไหมนะครับ ถ้ามีเราจะได้แก้ไขนะครับ แต่ก็โดยรวมก็สวยงามนะครับสีสันแล้วก็ บูมอาร์ไม่มีร้าวแตกนะครับเบแตกหนาโซ่เต็มนะครับ เป็นไงบ้างจะ ดี เลย ลงเลย ลูกละเลอไม่มีแตกนะครับ เป็นซุปเปอร์นะครับนี่ ฟิล์มสวยๆเลยนี่ นะครับ sprocket หนาๆนะครับโซ่ลิงหนามากนะครับนี่โซ่ดู โอ้ไม่มีแตกนะครับ sprocket เต็มๆนะครับฟิล์มสวยนะครับ ช่วงล่างนะครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้เราขายเท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่งแสน
อะ
ล้านหนึ่งแสน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จะถ่ายไปยัง
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ล้านหนึ่งแสนเหรอ อันนี้ไม่ใช่รถจากจีนนใช่ไหม ฮะ ไม่ใช่ ล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสนบาท
โอเค คันนี้ไม่ใช่ล้านสองพูดผิดเมื่อกี้ล้านหนึ่งแสนนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับเป็นซุปเปอร์นะครับเป็นซุปเปอร์นะครับ ไม่ใช่ล้านสองนะครับพูดผิดนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ดาวน้อยผ่อนสบายนะครับดาวสองแสนบาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ผ่อนสบายสบายสองหมื่นกว่านะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเอกสารเล่มทะเบียนนะครับไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับโซ่หนาโซ่เต็ม sprocket เปลี่ยนใหม่คู่เลยนะครับแล้วก็โซ่หนามากนะครับใครได้คันนี้ไปนี่ไม่ผิดหวังนะครับฟิล์มก็ ทำเป็นเหมือน เอ็กซ์ เอ็ม แล้วนะครับกันล้อแบะกันแบะนะครับ ดีมากนะครับ เป็นคันนี้เป็น วาย เอ็น สิบสอง นะครับ สลักปุ้งกีก็ทำหมดนะครับนี่ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด แปดนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด แปดนะครับรถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับมาสนใจมาดูมาลองนะครับ อยากซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับได้หมดนะครับ เอารถเก่ามาเป็นเงินดาวได้หมดนะครับหรือว่า ยังไงมาคุยกันเอานะครับ แบบไหนนะครับ มาคุยกันที่บ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องส่งรูปมา มาคุยกันที่บ้านนะครับ มาคุยกันรายละเอียดนะครับ อยากได้แบบไหนแบบคนค้ำไม่อยากใช้คนค้ำได้หมดนะครับ คันนี้ถ้าไม่อยากใช้คนค้ำก็ดาวห้าแสนห้านะครับห้าแสนห้าก็ คนค้ำไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ ส่งอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับ ไม่ถึง ประมาณหมื่น หมื่นกลางๆนะครับหมื่นสามไอ้หมื่นสี่หมื่นห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่งน้อยส่งสบายนะครับ ดาวสักห้าแสนห้านะครับ ใครมีทุนมาเลยนะครับ เก็บงานให้ใหม่เอาไปพร้อมใช้งานนะครับบุ๊บแอร์เช็คใหม่หมดนะครับ ใครสนใจก็ลองโทรมาคุยสอบถามรายละเอียดนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ ได้หมดนะครับ นะครับ มีตัวเลือกเยอะนะครับ เรามาคุยรายละเอียดกันที่บ้านได้เลยนะครับ ก็มันคุยง่ายนะครับ ดีกว่าเรา จะ นี่ครับ ถ้าใครอยาก เอารถมาเทิร์นก็มาคุยรายละเอียดที่บ้านได้เลยนะครับ นะครับ สีสันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับ ภายในก็น่าจะให้ดูแล้วนะ นี่ครับ ภายในก็สวยๆเลยนะครับ ระบบแอร์ก็เก็บงานให้นะครับ เก็บงานให้นะครับ นะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดนะ นี่ครับ ใครสนใจก็มาดูในเพจได้เลยนะครับ สภาพนี้ราคานี้ก็ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพจเสี่ยนายแมคโครซิ่งด้วย ฝากกดติดตามในเพจด้วยครับ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ